สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนสนใจกันนะคะ คือเรื่องของ Bitcoin ค่ะ
ครับผม
เริ่มจากไอเดียหลักๆ ในเอกสารฉบับแรกเลยนะคะ ก็คือระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์แบบ peer to peer
ครับ
ที่ให้เราส่งเงินออนไลน์หากันได้เลยโดยตรง ไม่ต้องผ่านธนาคารหรือตัวกลางอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ แนวคิดนี้มันออกมาในช่วงเวลาที่น่าสนใจมากครับ คือปลายปี 2008
อ๋อ ช่วงนั้นเลย
ครับ เอกสาร White Paper ของคนที่ใช้ชื่อว่า Satoshi Nakamoto เนี่ย เผยแพร่ตอนนั้นพอดี ซึ่งก็เป็นช่วงที่วิกฤตการเงินโลกกำลังหนักเลย
ความเชื่อมั่นในธนาคารก็แบบว่าลดลงไปเยอะเลยเนาะช่วงนั้น
มากเลยครับ คนเริ่มไม่แน่ใจในระบบเดิม
แล้วเหมือนมันมีอะไรซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ในบล็อกแรกสุดเลย ที่เรียกว่า Genesis Block
ๆ ชัดเจนเลยครับ ในนั้นมีข้อความซ่อนอยู่ เป็นพาดหัวข่าวจากหนังสือพิมพ์ The Times วันที่ 3 มกราคม 2009
อ๋อที่ว่า Chancellor on brink of second bailout for banks
ใช่ครับ ใช่ครับ การใส่ข้อความนี้เข้าไปมันไม่ใช่แค่บอกวันที่สร้างบล็อกนะ แต่มันเหมือนกับว่าเป็นการส่งสาร
ส่งสารยังไงคะ
ก็คือชี้ไปที่ปัญหาความไม่มั่นคงของระบบธนาคารในตอนนั้น แล้วก็ตอกย้ำว่าบิตคอยน์เนี่ยต้องการเป็นทางเลือกที่ไม่ต้องพึ่งพาสถาบันการเงินแบบเดิม
อ๋อ ใช้การเข้ารหัสใช้คณิตศาสตร์พิสูจน์แทนความไว้วางใจ
ๆ ถูกต้องครับ ใช้คริปโทกราฟีเป็นหลักเลย
โห ทรงพลังมาก แล้วตัวตนของ Satoshi Nakamoto เองก็ยังไม่มีใครรู้เลย
ครับ ยังเป็นปริศนาอยู่จนทุกวันนี้เลย ซึ่งความเป็นนิรนามนี่แหละครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บิตคอยน์มันพิเศษ มันไม่มีผู้นำไม่มีศูนย์กลางจริง
เหมือนเขาทิ้งไว้แค่ระบบที่ทำงานได้เอง
ๆ ใช่ครับ ระบบที่ใช้ลายเซ็นดิจิทัลยืนยันเจ้าของ แล้วก็มีกลไกสำคัญที่เรียกว่า proof of work
Proof of Work นี่ได้ยินบ่อยมากค่ะ มันทำงานยังไงแบบเข้าใจง่ายๆคะ
ลองนึกภาพเหมือนการแข่งกันแก้โจทย์คณิตศาสตร์ยากๆครับ
ค่ะ
ใครที่อยากจะเพิ่มข้อมูลธุรกรรมชุดใหม่ หรือบล็อกใหม่ลงไปในบัญชีกลางหรือบล็อกเชนเนี่ย ก็ต้องใช้พลังงานประมวลผลของคอมพิวเตอร์มาแข่งกันหาคำตอบ
โอ้ แข่งกัน
ครับ ใครหาเจอคนแรกก็ได้สิทธิ์เพิ่มบล็อกนั้นเข้าไป แล้วก็จะได้รางวัลเป็นบิตคอยน์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเลยทำให้การโกงหรือการใช้เงินซ้ำซ้อนมันยากมาก
ถูกต้องครับ เพราะต้องใช้พลังงานใช้พลังประมวลผลมหาศาลเลย และมันก็เป็นวิธีที่บิตคอยน์ใหม่ๆ มันถูกปล่อยเข้ามาในระบบแบบไม่มีใครคุมโดยตรงด้วย
ๆ กระจายอำนาจจริง ๆ นะคะ
ครับผม
ทีนี้การเจาะลึกของเราวันนี้ก็อ้างอิงจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งตัว White Paper เอง บทวิเคราะห์ต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีข้อมูลจากพวก Bitcoin Wiki เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญด้วย
ครับ
เป้าหมายก็เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ที่มาเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่ขับเคลื่อน Bitcoin มาจนถึงทุกวันนี้
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องราวเนี่ย เรื่องคลาสสิกเลยก็คือ Bitcoin Pizza Day
อ๋อ ใช่ใช่ที่ซื้อพิซซ่า
ครับ ปี 2010 คุณลาสโลฮันเน็กซ์ใช้ 10,000 บิตคอยน์แลกพิซซ่า 2 ถาด
หมื่นบิตคอยน์ตอนนั้นอาจจะดูไม่เยอะ แต่ตอนนี้คือแบบโห
ใช่ครับ มูลค่ามันเปลี่ยนไปมหาศาล แต่นัยสำคัญของมันคือ มันเป็นครั้งแรก ๆ ที่คนเห็นว่าบิตคอยน์มันใช้ซื้อของจริง ๆ ได้
ค่ะ เป็นหมุดหมายสำคัญเลย แม้ว่าช่วงแรกๆ ราคาจะผันผวนมากจนใช้เป็นเงินสดจริง ๆ อาจจะยังยากหน่อย
ใช่ครับ ความผันผวนเป็นประเด็นใหญ่ช่วงนั้น
แต่เทคโนโลยีบล็อกเชนที่อยู่ข้างหลังบิตคอยน์เนี่ย มันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ มันพัฒนาต่อไปอีก
ใช่เลยครับ ถ้า Bitcoin เป็นเหมือนบล็อกเชนรุ่นแรกที่เน้นเรื่องโอนเงิน รุ่นต่อมาอย่าง Ethereum ก็มาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Smart Contract
สัญญาอัจฉริยะ
ครับ มันคือโค้ดโปรแกรมที่ทำงานได้เองอัตโนมัติตามเงื่อนไขที่เขียนไว้เลย เปิดทางให้สร้างแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจ หรือ DApps ที่ทำอะไรได้เยอะแยะกว่าแค่ส่งเหรียญแล้วครับ
ค่ะ จากจุดนั้นก็พัฒนามาเรื่อย ๆ เลยเนาะ จนมาถึงยุคที่แบบสถาบันการเงินใหญ่ ๆ อย่าง BlackRock หรือ Fidelity ก็เข้ามาแล้ว
ใช่ครับครับ
ผ่านการอนุมัติ Spot Bitcoin ETF ตอนต้นปี 2024 นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยไหมคะ
สำคัญมากครับ การมี Spot Bitcoin ETF เนี่ย มันคือกองทุนที่ซื้อ Bitcoin จริง ๆ เก็บไว้เลย ไม่ใช่แค่สัญญาซื้อขายล่วงหน้า
อ๋อค่ะ
มันทำให้นักลงทุนทั้งสถาบันทั้งรายย่อย เข้าถึง Bitcoin ได้ง่ายขึ้นเยอะผ่านตลาดหุ้นแบบเดิม ๆ ที่เขาคุ้นเคยกัน
ช่วยเรื่องความน่าเชื่อถือการยอมรับในวงกว้างขึ้นไปอีก
แน่นอนครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็พาเราไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกัน
สรุปแล้ว Bitcoin ก็เกิดจากความต้องการทางเลือกใหม่ในช่วงที่คนไม่ค่อยไว้ใจระบบการเงินเดิมๆ
ครับ เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีเข้ารหัสที่ซับซ้อน Proof of Work
แล้วก็มีเรื่องราวของผู้คนตั้งแต่ซาโตชิที่เป็นปริศนา เรื่องซื้อพิซซ่าจนมาถึงวันที่สถาบันการเงินยอมรับ
ใช่นะครับ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามปิดท้ายที่เราอาจจะทิ้งไว้ให้คิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
คือในวันที่สถาบันการเงินที่บิตคอยน์เคยถูกมองว่าอยู่ตรงกันข้ามกันเลยเนี่ย เริ่มเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่าน ETF สิ่งนี้มันจะส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณดั้งเดิมของบิตคอยน์ที่ต้องการเป็นทางเลือกนอกระบบยังไงบ้าง
อืม จุดยืนตั้งต้นที่เหมือนจะต่อต้านสถาบันจะเปลี่ยนไปไหม
ใช่ครับ มันจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนในอนาคตอันนี้น่าติดตามมากๆครับ